พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร เมื่อกล่าวถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของคนไทยทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือหลวงพ่อโสธรหรือที่รู้จักกันในนามพระพุทธโสธร ซึ่งประดิษฐานณวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะสมัยล้านช้าง มีขนาดไม่ใหญ่มากนักเมื่อเทียบกับพระพุทธรูปองค์อื่นๆ แต่กลับเปี่ยมด้วยพลังศรัทธาและเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมายาวนานหลวงพ่อโสธรไม่ได้เป็นเพียงศูนย์รวมจิตใจของชาวฉะเชิงเทราเท่านั้น หากแต่ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวของผู้คนจากทั่วสารทิศที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะในด้านความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ความเชื่อที่ฝังลึกในหัวใจประชาชนคือหลวงพ่อโสธรช่วยให้แคล้วคลาดจากภยันตรายไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ ภัยทางน้ำ ทางบก หรือแม้แต่ภัยจากอาชญากรรม ผู้ที่ศรัทธามักมาขอพรให้เดินทางปลอดภัย ค้าขายรุ่งเรือง หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ตำนานของหลวงพ่อโสธรนั้นเริ่มต้นด้วยความอัศจรรย์ จากเรื่องเล่าว่า พระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำมาแต่โบราณพร้อมกับพระพี่น้องอีกสององค์ คือ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และหลวงพ่อโตวัดบางพลี ซึ่งล้วนเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนให้ความเคารพอย่างสูง มีการเล่ากันว่าหลวงพ่อโสธรได้ลอยมาตามแม่น้ำบางปะกง และมาหยุดอยู่บริเวณหน้าวัดโสธร ซึ่งชาวบ้านพากันอัญเชิญขึ้นจากแม่น้ำอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสม หลวงพ่อจึงยอมให้ยกขึ้นจากน้ำได้โดยง่าย นับแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ก็ได้รับการประดิษฐานในวัดและกลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านอย่างไม่เสื่อมคลายองค์หลวงพ่อโสธรเดิมทีเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะสำริด มีขนาดหน้าตักประมาณหนึ่งศอกเศษ ในช่วงรัชกาลที่ห้าได้มีการหล่อพระพุทธรูปปูนปั้นครอบองค์จริงไว้เพื่อความปลอดภัยและความงดงาม ปัจจุบันจึงมองเห็นเป็นพระพุทธรูปปูนสีทองอร่าม ซึ่งถูกดูแลรักษาอย่างดีที่สุดภายในพระอุโบสถใหม่อันสวยงามโอ่อ่าในวันสำคัญ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ หรือวันเข้าพรรษา วัดโสธรจะเต็มไปด้วยผู้คนที่หลั่งไหลมากราบไหว้ บ้างก็นำไข่ต้ม พวงมาลัย ดอกไม้ธูปเทียน มาถวายตามคำบนบานศาลกล่าวที่เคยอธิษฐานไว้ ซึ่งในจำนวนนี้ไม่น้อยเลยที่กลับมาแก้บนหลังจากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบเข้า การหายป่วย หรือการรอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายแรงไม่เพียงแค่พลังศรัทธาที่เกิดจากตำนานหรือประสบการณ์ส่วนบุคคล แต่หลวงพ่อโสธรยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยที่ผสมผสานพุทธศาสนาเข้ากับวิถีชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืน ชื่อของหลวงพ่อยังเป็นที่รู้จักในหมู่ทหาร ตำรวจ และกลุ่มอาชีพที่ต้องเสี่ยงภัยสูง โดยเฉพาะตำรวจจราจร ซึ่งมักจะมีเหรียญหลวงพ่อโสธรติดตัวอยู่เสมอนอกจากองค์จริงที่วัดโสธรแล้ว ยังมีการสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นต่างๆ มากมาย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่นักสะสมพระเครื่อง เหรียญบางรุ่นมีราคาเช่าบูชาหลักแสนถึงหลักล้าน ขึ้นอยู่กับยุค ปีที่สร้าง พิธีพุทธาภิเษก และสภาพความสมบูรณ์ บางรุ่น เช่น เหรียญหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้น ถือเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ได้รับการยอมรับในวงการ เพราะมีประสบการณ์การคุ้มครองชีวิตอย่างชัดเจนการศึกษาและทำความเข้าใจเรื่องราวของหลวงพ่อโสธรจึงไม่ใช่แค่การนับถือในเชิงไสยศาสตร์ หากแต่เป็นการเรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ความศรัทธา และมรดกทางจิตวิญญาณของคนไทย ซึ่งยังคงส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นอย่างมั่นคงหลวงพ่อโสธรไม่ได้เป็นเพียงรูปเคารพ หากแต่เป็นพลังใจ เป็นศูนย์รวมความหวัง และเป็นพยานแห่งความเชื่อที่อยู่คู่สังคมไทยมาหลายร้อยปี ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ความเชื่ออาจถูกตั้งคำถามมากขึ้น แต่สำหรับชาวบ้านที่เคยได้ประสบเหตุการณ์อัศจรรย์ ผู้ที่เคยรอดชีวิตจากความตาย หรือแม้แต่ผู้ที่เคยสิ้นหวังแต่กลับมีแรงลุกขึ้นสู้อีกครั้งจากการได้ไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธร พวกเขารู้ดีว่าศรัทธาไม่ใช่แค่เรื่องของปาฏิหาริย์ แต่มันคือแรงผลักดันอันทรงพลังในหัวใจมนุษย์และนี่เองที่ทำให้ชื่อของหลวงพ่อโสธรไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำของคนไทย